สวัสดีครับผมคือ Flicker Gamer นะครับ วันนี้ก็ จะมาตามล่าหัวไอ้เหี้ยเคนต่ำ ที่มันทำกับพี่เบย์ไว้ ผมรับบทเป็นโทนี่สตาร์ครับ วันนี้ พี่เบย์ได้รับได้ได้ออกคำสั่งมานะครับ ออกคำสั่งให้โทนี่สตาร์มาตามล่าหาไอ้เหี้ยต่ำนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณพี่เบย์มากครับที่อนุเคราะห์ อนุเคราะห์ชุดเกราะมาให้ผมนะครับ เพื่อให้ผมไม่ได้ตามล่าไอ้เหี้ยต่ำ นั่นเชียว ก็เดี๋ยวก่อนนะครับ อ่า เราจะ เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเค แล้วมาถึงนี้นะครับเราก็ต้องเอ่อ ใส่ชุดเกราะก่อนนะครับเพื่อจะตามล่าไอ้ต่ำอย่างสะดวกสบายครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวตอนอื่นต้อง อมตะด้วยแล้วก็ตำรวจไม่จับด้วยนะครับ เอาเมื่อกูไม่รับสัตว์กูยิง ก็ผมจะใส่ชุดนี้นะครับเพื่อความเท่ครับ Mark เจ็ด Mark แปด Mark สิบ ใส่ไหนดีวะ โอ้โหตัวนี้เท่ไหมนะครับเอาผมใส่ตัวนี้ครับ โอเคครับเรียบร้อยครับฮ่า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 เย่ไอสัตว์ มา เราไปตามหาไอเคนต่ำได้แล้วครับเต็มที่ครับคราวนี้ เลย อ่ะเมื่อกี้มันบอกว่า อะไรนะ เฮ้ยลุงครับ ลุง ลุง มีอะไรเหรอไอ้หลาน ลุงรู้จักเคนต่ำไหมครับ กูไม่รับไอ้สัตว์ ลุงรู้จักเคนต่ำไหมครับ อ๋อเคนต่ำเหรอ ไอ้ที่ว่าใส่แจ็คเก็ตเท่ๆนะเปล่าเสื้อแจ็คเก็ตมันเท่ๆอะที่หัวโล้นๆอะมันชอบ ลุงก็ชอบมันนะมันเท่ดีเนี่ยลุงยังซื้อเสื้อมาใส่ตัวนึงเลยเนี่ย แหมเสื้อมันเท่ดีจริงเลยนะ ลุงชอบวะเป็นเพื่อนกับมันเนาะเห็นมันเดินไปทางนู้นน่ะ เอาเหรอลุงชอบมันใช่ไหม ชอบมันใช่ไหม อุ้ยตาย โอ้โหเรียบร้อยครับ ตายทีเดียวเผาทีเดียวครับอ้าวไอสัตว์ลุกได้ไงเหี้ย ความรู้สึกตัวช้าไอสันดานไอตำ ไอเคนตาม ไม่เลยสัตว์ก็ได้ไอเคนต่ำทีเดียวตายเลยนะครับ นี่ครับคำด่าที่แรงที่สุดในโลกครับ ไอเคนต่ำ นั่นรับไม่ได้ครับรับไม่ได้ครับ ไอ้เคนต่ำอ้าวด่าปุ๊บไม่นะครับ โอ้ดูครับ มันเป็นคำด่าที่ร้อนแรงมากครับไม่มีใครกล้าครับมีแต่คนกลัวมันนะครับ ไอ้สัตว์ไอ้เคนต่ำโอ้โห เป็นไงครับ สุดยอดครับ ไอ้เคนต่ำ ไอ้เคนต่ำ โอ้โหเป็นคำด่าที่รุนแรงมากครับ ไอ้เฮียต่ำ ไอ้เฮียเคนต่ำ อ้าวไอ้สัตว์เนี่ยมองหน้า ลุงรู้จักเคนต่ำเปล่า ใส่หัวไอ้สัตว์ใส่หัวลงมานี่ ถีบหน้าแม่งไอ้สัตว์นี่ลงมาอืม กูไม่ได้อยากได้รถแล้วนะไอ้สัตว์ รู้จักเคนต่ำไหมลุงไอ้สัตว์กูจะไปรับลูกกูลูกเคนต่ำกูอ่ะอยู่ ที่นู่นนะไปหาเพื่อนมานะ กูไปรับลูกกูสักหน่อยมึงเป็นใครเนี่ยอ้าว เจอพ่อแม่เคนต่ำแล้ว ก่อน แม่ครับแม่ครับแม่ครับแม่รู้สึกยังไงครับที่เคนต่ำมันขอตังค์ทุกวัน โอ้แม่ก็รักมันนะลูกอ้าว มันให้ไปนั่นแหละไอ้ต่ำมันไม่รู้สึกตัวหรอกอ้าวเอาสิเอาสิยิงหน้าแม่งนะอ้าว ฝากบอกมึงไอ้เหี้ยต่ำนะครับพ่อแม่มึงตายนะไอ้เหี้ยต่ำ ครับพ่อแม่มึงไปหมดแล้วครับตายยกโคตรไปแล้วครับ อ่านี่คือพี่สาวไอ้ต่ำครับนี่พี่สาวไอ้ต่ำตายด้วยคน ไอ้เคนต่ำโอ้โห เป็นคำด่าที่รุนแรงครับ โอ้ยไอ้สัตว์ชนกูเหรอ อ้าวไอ้สัตว์เดียงเลยกู มึงเป็นสมุนไอ้เคนต่ำเหรอ ไอ้เคนต่ำโอ้โหคำด่าที่รุนแรงมากครับ โอ้โหเป็นคำด่าที่รุนแรงมากครับด่าทีถึงกับกระเด็นครับ อ้าวไอ้สัตว์นี่เป็นอะไรเนี่ย เคนต่ำ ไอ้เคนต่ำ อ้าว นี่ครับคำด่ามันแรงครับเคนต่ำนี่เป็นคำด่าที่แรงมากครับ มองหน้าครับพ่อ ไอ้เคนต่ำอ้าว นี่ครับเหมือนฟัดโตได้ครับเป็นคำพูดที่แรงครับ นี่ครับลุงครับรู้จักเคนต่ำไหมครับ รู้จักไหมครับอ้าวไม่ตอบกูอีกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้เคนต่ำอ้าว นี่ครับคำด่ารุนแรงมากครับ ไอ้เคนต่ำอ้าวลอยครับ ผมบอกแล้วไอ้เคนต่ำอ่ะคำด่ารุนแรงไอ้เคนต่ำอ่ะไอ้เคนต่ำไอ้เคนต่ำ ไอ้เคนต่ำ ไอ้เหี้ยต่ำอ้าวครับนี่ครับคำด่ารุนแรงครับ จะด่าแล้วครับไอ้เคนต่ำโอ้โหนี่ครับ คำด่ามัน ไอ้เคนต่ำ จะบินแล้วครับ โอ้ยสัตว์ โอเคครับเราจะไปที่ไหนดีครับ เห็นเห็นมีคนบอกว่าไอ้ต่ำมาแถวนี้ครับ โอ้โอ้โอ้ไอ้สัตว์ ไม่รับ ตกลงว่าไอ้ต่ำไปไหนเนี่ย จะลงตรงนี้นะครับไอ้เคนต่ำโอ้โห มึงรู้ไหมไอ้เคนต่ำอยู่ไหนไอ้สัตว์ กูไม่สนใจกูจะฟังเพลงกูจะอินดี้ไอ้สัตว์ไอ้เคนต่ำนี่เอาคำด่าไป สัตว์ไหนมันอยู่ไหนไอ้เคนเยอะโอ้ยไอ้สัตว์ชนกู โอ้ไอ้เคนต่ำนี่ ไอ้เคนต่ำนี่รับไม่ได้รับไม่ได้ไอ้เคนต่ำ เคนต่ำไอ้สัตว์ มึงจะเคนต่ำไหมไอ้สัตว์ อ๋อเมื่อกี้กูเพิ่งซื้อเสื้อแจ็คเก็ตมันมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสวยมากเลยนะ อยากได้ไหมล่ะแต่ฉันจะบอกให้กูไม่อยากได้ละไอ้สัตว์ ไม่อยากได้เข้ามาหรอกไอ้สัตว์ไปไกลๆคนตีนกู เลยนะ ไอ้เคนต่ำนี่ครับ ไอ้เคนต่ำโอ้โห คำด่ารุนแรงครับคำด่าขั้นรุนแรงครับ แหมสุดยอดมาก เฮ้ยคุณเห็นเคนต่ำไหมครับอ๋อนี่ไงฉันก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตมันอยู่เนี่ย อืมงั้นเหรอ คุณใส่แจ็คเก็ตเคนต่ำเหรอเออใช่ ฉันเมื่อกี้แล้วฉันฉันยังไปซ้ำขี้กับมันมาด้วยนะแหมซ้ำซ้ำขี้เนี่ยมันมากนะซ้ำขี้กับมันเนี่ย มิน่าทำไมเคนต่ำมันชอบซ้ำขี้จริงๆนะ ขี้กระจายเนี่ยมันมากเลยนะเหรอไอสัตว์มึงซ้ำขี้เหรอไอสัตว์ ไหม้ไปเลยมึงไหม้ไปเลย ซ้ำขี้นัก พี่พี่ครับรู้จักเคนต่ำ เคนต่ำซ้ำขี้ไหมครับกูไม่รู้กูจะไปแล้ว มึงหนีกูเหรอ ไอ้เคนต่ำนี่ ไอ้ต่ำมึงอยู่ไหนมึงออกมา ไอ้เหี้ยต่ำมึงอยู่ไหนมึงออกมานี่ ไอ้เหี้ยต่ำมึงอยู่ไหน ไอ้เหี้ยต่ำแล้วผมก็เจอตัวมันนั่นไงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยไอ้ต่ำกำลังเดินคุยโทรศัพท์อยู่กำลังเรื่องขายเสื้ออยู่พอดีครับ จะไปครับ จะแกล้งถามเขาครับ คุณเห็นคนชื่อเคนต่ำผ่านมาทางนี้ครับอ๋อน้องชายฉันมันเดินไปทางนู้นอ๋อน้องชายไอ้เคนต่ำ ไอ้เคนต่ำไอ้สัตว์
You mess with my rhythm. What the fuck?
What the fuck พ่อไอ้สัตว์ไอ้เคนต่ำ กูเห็นเคนต่ำแล้ว อ้าวไอ้เหี้ยเคนต่ำหายไปแล้ว พี่ครับรู้จักเคนต่ำไหมครับ เคนต่ำอะไรคะไม่รู้จักค่ะ เหรอก็ดี
Get your hands off me!
เออรู้จักเคนต่ำไหม บิลเฟอร์ส่งฉันให้มาตามหามันอะเป็นเพื่อนกันเหรออ่าไอ้นี่เฮ้ย อะไรใครกูไม่รู้จักอ้าวไอสัตว์นี่ไอสัตว์นี่เป็นเคนต่ำปลอมตัวอยู่มา กำลังกำลังโดนตามล่าอยู่ไอสัตว์มันต่ำไอ้เหี้ยแม่งมึงปลอมตัว เมื่อกี้มันยังเป็นไอ้เหี้ยนั่นครับใส่ชุดนั่นอยู่เตะแม่งไอสัตว์ มึงปลอมตัวเหรอเคนต่ำเคนต่ำปลอมตัวครับเราเจอเคนต่ำตัวจริงแล้วครับนี่ครับ มันคือเคนต่ำตัวจริงครับต้องอัดมันครับต้องอัดมันครับโอ้โห เอาให้ตายครับ เอาให้ตายครับตายยังเนี่ยตายยัง สุดท้ายไอ้เคนต่ำก็กลายเป็น ลงไปซ้ำขี้ในนรกซะไอ้สัตว์ นุ่นลงไปซ้ำขี้ในนรกเลยอีเวน พาแม่งไปด้วยนะเดี๋ยวมึงจะไม่รู้จะขอตังค์ใคร เคนต่ำซ้ำขี้ไอ้เหี้ย